สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถบ้านแท้ๆ Altis ของ TOYOTA COROLLA ALTIS วันนี้มีเครื่อง 1.6E ปี 2012 รถบ้านแท้ๆนะครับ ขายเพียง 228,000 บาท โอ้โห สีขาวนะฮะ เลขไมล์ประมาณ 170,000นะครับ รถบ้านสวยๆ เดิมๆ ทั้งคันเลยนะครับ สภาพดีนะครับ เครื่องยังแรงยังฟิตนะ ช่วงล่างนุ่มนวลสบายๆ อัตราเร่งค่อนข้างดี รถนี้สวยจริงครับ ดูครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนๆนะครับ ความเดิมของรถคันนี้นะครับ ไม่ดีไม่นำเสนอครับ ใครช้าอดแน่นอนนะครับ รถ 200,000 ต้นๆเนี่ยน่าสนใจ ผ่อนจัดไฟแนนซ์ก็เครดิต ดีไม่ดีมาคุยกันก่อนครับ รับรองคุณได้รถกลับบ้านไปแน่นอนนะครับ ทีมงานคุณภาพนะครับ ทีมเซลล์ช่วยคุณได้ครับ แต่ถ้าใครจัดสดครับมาพูดคุยราคานะครับ มาทดลองมา test ดู ต่างจังหวัดก็โอนจองได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบสไตล์รถบ้านๆแท้ๆเดิมๆนะครับ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป แต่เครื่องดีภายในสวย สีสวยทั้งภายนอกและภายในครับ เบาะไม่มีการแตกลายงาแต่อย่างใดครับ ใครสนใจนะครับตัว Altis ตัวนี้นะครับปี 2012 เดิมๆทั้งคันนะสวยงามมากๆเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ รถจอดอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ add ไลน์มาเลย 0885845375 ครับ ซื้อรถมือสองสวยๆตรงที่นี่นะครับ ง่ายๆ ออกรถง่ายๆกับเราครับ